เท่านั้น
สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเที่ยววัดนะครับ
เรามักจะเป็นทุกข์เพราะเรื่องคนอื่น
วัดพระ
เรื่องของตน
มหาธาตุวรมหาวิหารนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เรื่องนอกบ้านมาถกเถียงกันภายในบ้าน เกิดการทะเลาะวิวาทกันทั้งๆที่ตนเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพียงแต่ต่อสู้เอาชนะกันในทางที่ฐานะหรือเหตุผลเท่านั้น มองดู ปัญหาทุกอย่างได้ คิดดูเถิด ปัญหาชีวิตของเรา บางครั้งยังต้องแก้กันข้ามภพข้ามชาติและนับประสาอะไรกับปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันที่เราจะต้องไปแก้ให้พ้น